အားလုံးမင်္ဂလာပါဒီလာမဲလာမဲအော်တိုပါလေးရက်စနေနေ့နိမိန့်ပိုင်းမှာအိုင်ဖိုင်နိုက်ဖိုင်ဖိုင်နိုက်36မှာကောင်ပွဲကောင်ပွဲမှာထိုးမဲဖတ်ချန်ချိုင်းနဲ့ဂျွန်တာလေဗလာနဲ့ဒါကတော့ဂျွန်တာလေအင်းမုံဒါရောဖတ်ချန်ချိုင်းဖတ်ချန်ချိုင်းအင်တာဗျူးပါဒါဒီဝိတ်တန်းကတော့ 天上的那鸟是大灰，就那它偷那个灰也飞嘛，你发呆呀。就那它偷那个灰嘛，飞走呢吧嘞。那每个白天、白天、黑夜、深夜，那里面到处吧，日夜呢嘛，嘛，早上、晚上、中午、半夜、傍晚，那跑米罗，飞也是一股傻嘛，跑。 အရာပွဲပထိုးကနေသူရဲ့အင်တာဗျူးပါအခုသူအရာကစ်ဘောက်ဆင်ပါတော့ကစ်ဘောက်ဆင်ကပတ်ဟိုကစ်ဘောက်ဆင်ကပတ်နဲ့ချပြတ်ကပတ်နဲ့သူသမားရှိတဲ့ကစ်ဘောက်ဆင်ကပတ်နဲ့ပေါင်းပြီးတော့ပေါင်းပြီးတော့ဗဂျီချန်ပီယံအစ်စ်ရှာမှာပေါ့အဲ့ဒီသူဒီဖာဂျန်ชายမှာရှိတဲ့ကစ်ဘောက်ဆင်ကပတ်ကလည်းအရင်ကဟိုနေ့ကပတ်ပဲ ทีจนด้ลีบล่กับตตุนาว่ารอเอ้ดีจนได้ลีบล่กับกตัาเล่เนยโอเคกว่าจนดาลีบละตักบะบปอมราสองบว่าไดเนาะโอเคดาราพัจัายว่าสตววมาก็บบ้านุยยาาไฟตามืยอไทยออที่บอกเสียไฟตายยากค တောင်နဲ့ချတာကောက်ရတယ်ဖိုင်တိုင်း ਆ ပိုးโอเคဒါကြချပီကစမ်းချအခုတို့ဘွယ်မထုတ်ရင်လေဒီပါရဲပါရဲပြောသွားလဲဆိုတော့ကျွန်တော်နဲ့ချကြည့်ရအောင်ဒါကတော့ဘွယ်မထုတ်ရင်ပြောစကားပေါ်တော့โอเคလက်စ်ဂိုး เลือยห้ายกไปเลยพี่ห้ายกมันน้อยไปไม่อยากมันขาดใจวัดกันไปเลยก็อยากจะชวนแรกเลยอะตอนนี้ร่างกายอย่างต่อทั้งสิบสองยกถึงห้ายกไปเลยพี่ห้ายกมันน้อยไปไม่อยากมันขาดใจพี่ไปรีแมทกันในป้เนี้ยไม่คุ้นนะผมอะวัดกันไปเลยคุณอาพ่อจะใช้เวลาแล้วก็จะต้องอาจจะรองางาชีย์เนลล้นเนี้ย ကချီယာနေလို့လေကချီယာနေလို့တယ်ပြောတာဆနေချီကြည့်ထိုးခြင်းနဲ့သူကသူနစ်နာတော့ပြောတာအချ atsch ာပြောသူနစ်နာတယ်အခုကသူနဲ့နေဝလာနေရလဲဒါရီမဲပေါ့နော်ရိမဲဟောပါလားအရင်တစ်ခါသူနိုင်လာလို့မှအစာမကြေဖြစ်တော့ဒီမှာရက်ပြတ်ကဆော့ခိုင်းတော့မကပြောရဲနော် โอเคพัเจชัยภาพยอดแล้วเชี่สวัสดีครับผมเป็นชายมวยไทยชายีเคไทยยิมแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นสตอร์วีไรคิีบ็อกซิ่งครับสือว่าเป็นอ่าพัเจชัยพีเคชายมวยไทยยิมวันาะแชมป์ถ้าเปแชมป์ยิ่งถ้าแชมป์ยิมวยไทยเนี่ยเกี่อกสิ่งเนี่ย ที่ต่อยกับจอทานเดเบล่าก็ยกหน,นึ่งยกสองเนี่ยอาจจะยังจับทางเขาไม่ได้ครับออกมายกสามก็เริ่มจับทางได้มันก็เริ่มชงง่ายขึ้นครับเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเขามีมีลูกอะไรเป็นลูกที่อันตรายตัวแรกจะเอไอเสียตัวที่เกิดไปมาว่าเหล็ตัวที่สทีเป็นลาสามจีชีเนี่ยเราก็ที่เป็นลาทำไมชนเนี่ยดูดิ้อชีมาที่เป็นตัวแก่ ကဲကစားသူအကဲခတ်မတတဲ့ဘောနောက်ချီတယ်မှာသူကအကဲခတ်တအကဲခတ်တတ်သွားတယ်ဘောသူပြောတယ်ကဲပွဲပြီးသွားတော့ပွဲပြသွားတော့ဇနတာဒီပဲလကအစာမချင်ရင်ပြင်းရင်ကဲဖြစ်နေတဲ့ပါသူနိုင်လို့လို့ကိုနိုင်တယ်လို့အဲ့မှာအဲ့ဘဘောက်ကျချန်နိုင်သွားတယ်အဂရုဖနမချိတ်ပြီးဆုံးတဲ့ပွဲမှာပေါ့တံတောပြလာပါဟာကော หมือนกับว่าทางเดบลา่ามไม่พอใจในการตัดสินการเดีเบลล่ากับไดโลเจียสุดแรกเช็คก็เตวีเราไม่จินนะครูจินาของเขาอยู่แล้วครับเขาจะไม่พอใจหรือไม่พอใจก็เป็นสิทธิข์ของเขาแล้ววันนั้นผมน่าลจีน่ารจีน่าอรันกนี่ไปเนี่ยมาพัายใจแชร์เลยตัวไปเขาลูกเตะถ้าไปดูในวิดีโอที่ไปนั่งนับผมว่าอาวุธมวยผมไม่ได้แพ้มั่นใจเพราะว่า เราเป็นคนต่อยที่พี่รู้สึกได้ว่าเราที่โล้เรสาารีดนเปลี่ยนจิศโลคิสตตัวดูดูไรักกันนะเช่นตวยาร์มาตุกะถ้าตตัวไหนจะสวัสดีจ้าเลยตัวทัวร์ไปรว่าสามจีมาตัวนัติเบลาก็ตั้สามจีที่เราไปดูเปลี่ยนเตตัวหนแล้วกัเนาะมาชิมาตุดิอาชิมาเรชิมาตตัวนัตลิเบลลอย game game plan blue la mai tu a ma tu a khet ma ta de jane chi de ya tu ma tu ya ro aku a du dia cho ta sao ro kwa lu galdi bela na bai lu galdi kwa da sam e de to ro ka ro na kno cha la de gara lu galdi bela na sam e na o japan ma จาบเช้าเี่อิมาลูกใครนะมาสามเอก้าจุดาดลาราเปล่าชงบาเรเบล่าที่ไปต่อยที่ประเทศญี่ปุ่นครับก็ต่อพี่สาเอก็มันก็ได้คนละอย่างคืนหนึ่งเลยพี่สาเได้ลูก,นลก <มา S 2> หนักมาด้วสามเอแน่จุลดาราเปล่าเติติยอร์มาสามเอก้สามเอก้าป้าขุยอาพี่นยน,น่ดิฉันยากลยเอเชามาสามเอยตาห ว่าไปต้านความสดความเร็วไม่ไหวครับผมคิดว่าเท่านั้นนนพี่เอตอนหนุ่มๆสักสามสต้นๆต้นไุกกนั้นนะเพรา่านี้ไมายตานไหนบอกลีบลาเอลสัสด์ลสัสดไฟตาเนาะแล้วคนนี้เลยโอ้เลาอาเวียมีกิดว่าสามเอร่าเดยมากต้านไหนวสามีลเราตัวเลมนมีนะวนาะ โซดาลิปลา那个里面偏辣的。ก็วันที้เขาได้ชมอ่ะเต้ต้อง้องาเรื่วนีจะโซาลิปลาแล้วพี่ตามเอทีญี่ปุ่นก็เราคิดแล้วว่าเออเราต้องในมาสานแข่งกันแน่แต่เราไม่รู้ว่าวันไหนจซดาลิปลาลาไหนๆเราไอ็ป้าตุ๊ดตาจีเลี่พื่อาอ๋อไม่สามีกู ชพีกับเออจันพี่กับพ่อมาเร่นั้นมาเราไม่แน่าันนี้รถตรถต่ยมาเดงทีจ้าเป็นยเงีะไรเราตีตัว่าไรเช่นนั้นตีตัวนะเมื่อทางรายการทางรายการวันติดต่อมาให้แก้มือก็รู้สึกโอเคครับยินดีครับไม่อยากมันคาใจพี่ไปรีแมตกันในไฟเนี้ยผมอยากมันจบเร็วๆเลยแต่คุณตัวผมมางารเรา่าครัเพราะสลาตัวเนี่ยเป็นแม่ตัวเนี่ยดูดีอาจจะ ကြက်ကျိပြဆောင်ကတူတော့ဦသေးတယ်ပြကရကြက်ကတူလည်းသူကျိနေကြာပြရသူပြကရဟိုကလည်းဂလုဂလုဖြစ်နေတာသူသိမကြိုက်ပြသူတွက်သူစနတလီဘလကသူနိုင်နာသိပြီးတော့အစာမကြေဖြစ်တော့သူတွက်ခလုဂလုဖြစ်နေတော့သူလည်းဆောကျင်နေတာကြာနေပြီရသူပြန်တားလိုက်တယ်ဘာကြဲမနေเลย ผมสไตล์การชกของเดลเวาจุดแข็งก็คือเป็นลูกเข้าทำจะน่ากลัวจุดอ่อนถ้าเขาไม่เดินเขาแทงเจก้าเดลเว่าุดเวลเวอาตาเจก้าไฟตาเฟื่อซรอะไะตาเื่องซอ์รวิ่นเราเวเจ้เลยที่เชื่ออาตาเลยแก่จนเราเวล่าากะโอ้ไฟตามาเฟื่องไเน่ยมาโซลุ่นสิวุ่ามาเราต้าเลยจุกามาราเดลเว่่ามา่ามาเผาเลย ก็ผมถ้ามองว่าอะไรที่ผมดีเขาผมคิดว่าการแก้เกมเฉพาะหน้าครับผมบอกผมดีเขาแน่นอนความเร็วความห้องตัวเขาและอาจจะไม่ทันเขาแต่อย่างน้อยเราก็มีประสบการณ์ในการต่อยมวยไทยหลวงจากัาทารีเพล่นและปาตาและสุรศักดิ์สุรศักดิ์เพื่อนและตุลาตาตัวมวยไทยมวยไทยและตัวระยะอืมแต่ก็อะไรมีอัปเชลล่มุมาตัวไระยะไปไหมอะไร pues shit ma tu gain gain ya belo la m le gain fighter a belo la tu belo so m le a di a chet de ja la tu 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 faro de ya gain fighter a belo nyu la le tu belo nyu pien sin mi ro plan bian cha m le a di a chet de ya tu a tu ta le ko le me chela m ma ro tu a a di chea ro tu ma ta ho tu e a ta ja m bo a di le me chela m ma tu la ta le bela ga ไอเดชมาอาตาที่ผมได้ป้องกันแชมป์กับอลิสบาบอซ่อามาผมก็ทำร่างกายตลอดพี่ไม่ได้ไปไหนเลยส่วนใหญ่ก็จะซ้อมดูหนี้เดี๋ยวโดนแก้หนี้ร่ำมาต้องเล่นล่ามาเนาะดีบาบอซ่าเนี่ยตัวแชมเปี้อย่างกากเวรก็ราลจึงร้อยจี้อะไรเราบาบอซ่าก็เหมือนกันเวรเท่าเราเลยบา,าบอซ่าที่แบบ ไอ้บอผมใชเนี่ยพูดแล้วามตอัวเนี้ก็เลเรอเมราสิอเมรไทนเะเตะเข้าออกเร็วไรเงี้ยมวยไทยบ้างคีบอซิงบ้างตากลนบ้างะรก็อยากจะชวนแรกเลยจะเป็นมัดเลยผมก็อยากจะชวนแรกเลยด้วยตอนนี้ร่างกายยางต่อสองยกถึงห้ายกเลยห้ายกเลยก็ัพวกคู่กงาน้ยงานงานจีทัวร์ะวนนี้น่ะแนลลนเนย สนจีนราลดเขา进เลยว้าเสนทีเส้นิรสงอยนีก็มัอาวัยอ่ะเลือก็มีอะไรลีีโป้หนิบบล๊อตนะผมไม่มีอะมากพี่ก็อยากจะรักษาขั้นเ้นเนี้ยให้อยู่คู่ครองคนไทยไปนานๆอยากจะ้าถึงจนทานเด้มืนเราบ้าว่าไม่ชีกอะ่ก็ไ ตัวดีเกระเป๋ากาเวียร์ดีแทนเงานด้เลนี่ยแทนเงนมาดีเกระเปจาจ่ายนี่นี่ว่ายเอาตูคาเวียร์เวลาของกอฟันนี่ครับขอคุณเตรียตัวไม้ดีครับไม่ต้องกลัวครับว่าผมจะเจ็จบจะปวดจะถอนผมไม่หนีคุณไปไหนแน่นอนให้มันรู้เลยว่าชายตาลีกับชาไทยอ่ะอันไหนแน่กัน ว่าไงโอเคหน้าสงใจพี่ว่าจะรันทาลีปะละ20 30จาเป๊ะสิงลาเกบ่าอ่ะเบว่าไม่ปีบุอ่ะกาเบอก็ไม่ปีบุเอ่อตูมาแล้วเนี่ยเบว่าไม่ไม่ปีบุดิ4เนี่ยจ้ะแล้วสิเองอิตาลีก็ละแพทย์อิตาลีอ่ะละแพทย์น่ะฉ่ารอดละแพทย์เปอ 伊的里要了拍了的，拍了拍了背下，那脱衣服，背下要了，起不来说地样咯，去大家咯，保卫咱们北京，现在的拍着吃，你叫土里头，土里喽，要不哈喽，是要土里头吃完喽，要不阿拉们喽，土里头，土里头土包米呢，土包子米呢，送你。 သူဇေက <t> ိုဂျာဘွားတော့မလွဲဘု Okay that's the way can't fighter พัดจายชายปี tin เซชายป่วยไม่ท้วกกินပြောดาดาเลยว่า I love to เอ่อ doing interview ฉုံงวยပြောรู้สึกเยจังดาลิเบล่าดูပြောတော့คนเนเมติเตที่ญาติเป็นศินลาญาติมาไม่เกี่ยว အာအစ်တလီယာလက်ဖက်နဲ့လက်ဖက်ရည်နဲ့ဒီထိုင်လက်ဖက်ရည်နဲ့ပဲပို့ကောင်းလဲဆိုတော့တည်ရမို့ဟောအရင်ပွဲတော့ကသူနဲ့သူနဲ့တိတ်ကောင်းကအစာမကြေဖြည့်တက်တဲ့ဟာတွေဒါသူတိတ်ပြီးတော့မကြေနပ်ဘူးသူပြောတာသူနိုင်တော့ကင်မရာဖိုက်တာကပြင်လို့လည်း 我难为我，表面肥的啊，三毛钱吃了，吃的那咕噜咕噜吃了，嗯，俺俺几老奶奶的了，都恁哪的了，对不啦？俺这里吃了都恁哪了，不咯？都隔壁呀，都伢了，对，那他们中午里面都搞吃了，俺几呀奶奶的，生了气，生了气，生俺几老都吵起来了，嘿嘿，俺这太可可气了，都。 lambda sin pa da lo myo pye a nga chi ya nae de 25 chi thi taw tu thoe jin de paccachaya okay ta ga naw paccachaya bwa ma thoe ke bwa saka le ba paccachaya ye chi chi lai fighter tore ma gaw le sha ta me aku tu thoe wa cha raw mui thai maw u lo mui thai maw ra ke baw se โอเค sound check super ครับเชิญอย่างเต็มมาเลย